และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่บูธของทาง Kingston นะจะเดินออกมาจากฮอที่จัดงาน Computex แค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับขึ้นมาชั้น 6 จัดบูธได้สวยมากๆซึ่งบริเวณหน้าบูธนะครับก็จะมีรูปของนักแข่งนะครับแสดงถึงความแรงของแรมเขาแล้วก็ SSD เขาซึ่งในงานนี้เนี่ยผมได้เข้าไปดูแล้วมีตัวไฮไลท์อยู่ทั้งหมด 2 ตัวเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเขาจะอัปเดตอะไรเพิ่มเติมจากตัวเก่าบ้างตามมาเลยครับนี่บรรยากาศการตกแต่งนะครับก็ตกแต่งแบบสไตล์แบบรถแข่งนะคุมโทนสีแดงดำนะครับเป็นสีของทาง Kingston ก็เริ่มตั้งแต่แรมก่อนเลยส่วนพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นสินค้า showcase แบบว่ารุ่นเก่าๆเป็นผลิตภัณฑ์ของทาง Kingston Fury นะครับเขาก็จะเอามาโชว์ทั้งแรม SSD Micro SD card ต่างๆอย่างที่ผมได้บอกไปนะว่าด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นสินค้าตัวเดิมที่ทาง Kingston มีอยู่แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูตัวใหม่นี่เลยโหไม่ใกล้ไม่ไกลครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเอาง่ายๆว่าปกติแล้วเนี่ยทุกคนเคยเห็นแรม bus สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ตัวนี้มาดูดีไซน์ผมขออุบ bus ไว้ก่อนเพราะว่าดีไซน์ของเขานะครับสีดำตัดกับสีแดงและตรงนี้ก็เป็นคาร์บอนด้วยส่วนด้านบนเป็นไฟ RGB วิ่งแบบนี้เลยให้แสดงถึงความสปอร์ตดุดันแล้วก็ความแรงครับแต่สเปคของเขาแรมตัวนี้ bus อยู่ที่ 8,000 ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็น High Performance เลยนอกจากนี้แรมตัวนี้ยังเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 24 จิกนะครับสูงสุดอยู่ที่ 48 จิกด้วยกันโอ้โหถือว่าเป็นแรมที่ต้องรอติดตามเลยว่าเข้าไทยแล้วเนี่ยต้องแอบลุ้นกันนะว่าให้ราคาไม่สูงมากนะครับขอให้เป็นราคาที่จับต้องได้แล้วการเป็นตัว Limited Edition ด้วยนะครับสำหรับแรม Kingston ตัวนี้แล้วยังไม่หมดนะเขายังมี SSD อีกย่อขนาดมาได้แบบดีมากๆเมื่อก่อนนี้ฮาร์ดดิสก์4 เทนี่เราต้องเก็บกันลูกเบ้อเร่อเลยแต่เดี๋ยวนี้นะอยู่แค่ประมาณครึ่งแรมอันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูรวมถึงนะแรมตัวนี้เนี่ยเขายังเอาไปใส่ใน PC ให้เราได้ลองเล่นเกมอีกด้วยตามมาดูเลยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับว่าบรรยากาศภายในห้องเนี่ยก็จะตกแต่งแบบ feel แบบห้องรถแข่งนะหรือแบบตกแต่งแบบสีแดงเขายกรถจำลอง F1 มาเลยให้แสดงถึงความเร็วนะในการอ่านเขียนข้อมูลผมเดาว่าอย่างนั้นนะอันนี้เขาไม่ได้ให้ลงไปนั่งนะแต่มีให้ลองขับอยู่ทางด้านนู้นกิจกรรมในบูธเนี่ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างมีให้ดูเยอะให้เล่นเยอะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เขาเอาแรมและ SSD เนี่ยไปใส่ในเครื่อง PC ให้ลองแบบ performance แบบเต็มๆของเขาเมื่อกี้ผมได้ลองเล่นไปแล้วต้องบอกเลยว่าเร็วแรงมากๆอีกตัวหนึ่งที่ผมได้บอกไปว่าเป็นไฮไลท์จริงๆสำหรับ SSD ตัวแค่นี้ใช้คำว่าตัวแค่นี้น้ำหนักเพียง 29 กรัมซึ่งความจุของเขาเนี่ยเยอะมากๆครับตั้งแต่แบบ1เทถึง2เทเลยต้องบอกเลยว่าเขาสามารถใช้ได้กับหลายอุปกรณ์มากครับตอบโจทย์นะไม่ว่าจะมือถือคอมพิวเตอร์นะครับทำให้เราพกพาไปที่ไหนก็ได้นะครับพกใส่กระเป๋าไว้ก็สามารถหยิบมาใช้งานได้ตลอดเวลาฝากไว้หน่อยแล้วกันเพราะว่าถ้าเข้าไทยเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยว JIB รีวิวให้อย่างแน่นอน ฝากคิงตันไว้ด้วยถือว่าเป็น product อีกหนึ่ง product เลยที่น่าสนใจในปีนี้ ใครที่กำลังดูแรมอยู่กำลังดู SSD อยู่อดใจรออีกหน่อยดีกว่า ผมว่าเก็บตังค์นะ แล้วรอซื้อแบบตัว high-end ตัวแบบไฮไลท์ของเขาเนี่ย คุ้มแน่นอนใช้ของคิงตันเนี่ย เร็วแรงบอกเลยว่าเจ๋ง